เก่าไปใหม่มา ถือเป็นเรื่องธรรมดา FC โตเกียวมิวสิคลั่น ถ้าบ่แม่นนามสกุลโตเกียวมิวสิคไม่ขอติดตาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ หลากหลายประเด็นเรื่องเล่าข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ FC ครับ ทางฝากฟังนะครับค่ายโตเกียวมิวสิกมีการเคลื่อนไหว จากการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการนะครับแจ้งข่าวให้ FC ได้รับรู้รับทราบว่านะครับทีมงานแดนเซอร์ฝ่ายผู้ชายนะครับได้มีการเคลื่อนไหว นะครับมีการขอลง หลายคนครับ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับถ้าใครได้ไปฟังไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็น่าจะรับรู้รับทราบและก็เข้าใจในบริบทสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ นะครับมีคำบอกคำจาหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นได้มีการการันตีและก็เว้าออกจากเต็มปากนะครับเนื่องด้วยเพิ่นกลัวคิดว่าเป็นการทำคอนเทนต์หรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะครับซึ่ง นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้เว้าในไลฟ์สดและก็เอ่ยมาชัดเจนครับว่าถ้าแดนเซอร์ผู้ชายนะครับประมาณหนึ่งถ้าไม่ได้ออกจริงนะครับให้อมขี้ม้าเอาขี้ม้ามาฟาดหน้าแล้วหลวดว่าสั่น นี่คือ คำยืนยันจากผู้นำทีมงานอายุน้อยร้อยล้านนะครับอย่าง บอร์ดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีการนะครับยืนยันว่ามีการลงจริงสำหรับแดนเซอร์ผู้ชายครับ เป็นธรรมดาของธรรมชาติครับ FC ครับคนเฮามันมีเหตุผลต่างๆนานานะครับในสิ่งที่ หลายคน นะครับจากวิการเคลื่อนไหวบางคนอาจจะติดเรียนบางคนอาจจะไปรักษาตัวโน่นนี่นั่นแล้วแต่นะครับที่เขาจะ มีข้อที่จะมา บอกผู้บริหารว่าฤดูกาลหน้าผมบ่ได้ไปต่อเนื่องด้วยสาเหตุ1 2 3 4อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละครับเพราะว่า นะครับการเซ็นสัญญาเขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเซ็นสัญญาแบบไหนบ้างนะครับสำหรับทีมแดนเซอร์หลายคนก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่ายืนยันชัดเจนครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าออกชัดเจนปานนี้คงจะไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ หลายเพจนะครับรวมถึงหลายช่อง YouTube ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารนี่กันอย่างล้นหลามนะครับในประเด็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสำหรับนะครับแดนเซอร์ผู้ชาย ของค่ายโตเกียวมิวสิกเพราะว่าหลายคนนะครับสามารถที่จะต่อยอด ไปเป็นศิลปินได้ครับ สามารถที่จะต่อยอด ไปรับงานเดียวหรือคู่ได้นะครับฉะนั้นแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็สร้างความประหลาดใจและก็สร้างความตกใจนิดๆให้กับ FC โตเกียวมิวสิกเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการแถลงการ นะครับหรือบริการบอกกล่าวนะครับใส่คำผิดกับขอโทษขออภัย นะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่ออธิบายชัดเจนครับสิ่งที่มัน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของวงการบันเทิงครับและกับวงการหมอลำ และที่สำคัญกับวงการของแดนเซอร์เนี่ยแหละครับหลายเพจครับก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปในทิศทางเดียวกันครับเก่าไปใหม่มา เป็นธรรมชาติของเขาครับแต่อยู่ที่ FC นะครับ ว่าจะตัดสินใจจะติดตามคนเหล่านั้นหรือไม่ นะครับหรือประเภทแบบไปแล้วไปเลยบ่ขอติดตามหลายเพจก็แสดงความคิดเห็นว่าจะขอติดตามสำหรับคนที่ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิกทั้งนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วแต่ละบุคคลเลยครับเราบ่สามารถที่ไปห้ามจิตใจผู้ใดได้แต่สิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่า ยังมีเวลาอีกหลายครับในการที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อจะได้มีการจัดสรรและครับเปลี่ยน รูปแบบ รวมถึงแดนเซอร์ฝ่ายผู้ชายนะครับเพราะอย่างที่เราฮู้ครับ ฝ่ายผู้หญิงบ่มีปัญหา อยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้มีการออดิชั่น นะครับแดนเซอร์ผู้หญิง12คนได้มาครบทีมมีแต่คุณภาพทั้งนั้นนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันสิ แก้ไขในปัญหาทั้งงานนี่ก็คือแดนเซอร์ผู้ชายนะครับ ฝากฟังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนยันชัดเจนว่าจะคงเหลือเท่าไหร่จัดการเท่าไหร่อันนี้เราก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสาร กันอีก ครั้งหนึ่งแหละครับเพราะว่าสิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นนะครับอย่างที่ฮู้อย่างที่รับทราบหลายคนก็เกิดอาการช็อกหลายคนก็เกิดอาการไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไร1 2 3 4มีคนอธิบายเป็นที่ชัดเจนในบริบทของแต่ละคนนะครับสำหรับทีมแดนเซอร์ผู้ชายฉะนั้นแล้ว FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กระต่ายตัวคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับด้วยความรู้สึกของ FC เอาเองเลยครับว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสำหรับประเด็นเรื่องเหล่านี้นะครับสำหรับผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังแบบนี้แหละครับความเคลื่อนไหวในค่ายโตเกียวมิวสิกความเคลื่อนไหวในทีมงานโตเกียวมิวสิกเฮานำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันอยู่แบบนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้การนำเสนอข้อมูลข่าวสารแหละครับให้ FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับ FC ครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับ ชื่นชอบคอนเทนต์ผม มักสไตล์คอนเทนต์ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ